โอเค
เยโย่
เดี๋ยวว่าทุกคน
แค่นั้นละนี่
อ้าวมีพิธีกรอะไรเอ้ยมีแขกรับเชิญ รายการนี้
นี่เราก็จะมา
รีวิว หนังสือ แกะกล่อง มีดแกะเลย มีดอยู่ข้างล่างอะ
เราแกะให้ไหม
นั่นไงมีด
กรรไกรก็ได้ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่มีดนี่
อะไร
เฮ้ยปิดหน้าต่างเหรอเนี่ย แสงมันแบบจ้าจ้าไป
โคตรเลียวเลย
เรียวเกต โอ้โห โอ้โห เฮ้ยที่กล้องถ่ายวันนี้มีการรีวิวจริงไหมเนี่ย
นะฮะ
มันเล็กจัง
ว้าว สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง หนังสือที่สั่งเอาไว้ ถึงที่สุด ก็ได้มาสักที ว้าว
ทำให้มันเรื่องใหญ่เลย
เออให้ไกลก็ได้ไกลๆก็ได้ เฮ้ยใจไกลๆก็ได้ ว้าว ครบทุกเล่ม ว้าว อย่าหวังว่าอยากมีให้อ่าน ไม่มีคลิปอ่านด้วย
สอง โอเค จบคลิปแค่นี้แล้วฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบห้าเล่ม
สวย
นี่ขอดูเราปกในก่อน เออ โอ้ จบคลิปเพียงเท่านี้ดีไหมเนี่ย
ค่ะ
ให้มัน
จะได้ไปอ่าน
จบแล้วครับผม โอสาร สวัสดีหน่อย สวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี บอกกับจบคลิปอย่างนี้ก่อน
จบคลิปเพียงเท่านี้เลยฮะ
ครับจบคลิปเหมือนกัน เออ อันนี้ที่จะออกกล้องนะเนี่ย